ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของวันหยุดยาวนะครับลูกค้าก็บางตาลงนิดหนึ่งนะฮะ ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วเราจะต้องวอร์มเครื่องเขา นะครับ วอร์มเครื่องให้ ให้ถึงอุณหภูมิ ประมาณหนึ่งแล้วค่อยแล้วค่อยขับออกไปใช้งานนะครับ บางคันก็จะมี เข็มบอกนะครับมีมาตรวัดบอกนะครับ ถึงอุณหภูมินะครับน้ำอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับ บางคันนะครับก็เป็น แรงดันนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างใน Harley Davidson เนี่ยจะเป็นแรงดันน้ำมันนะครับอย่างใน บี เอ็ม รถยนต์ บี เอ็ม เนี่ยจะเป็น oil temperature นะคืออุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นแรงดันนะครับ แรงดันน้ำมันเครื่อง นะครับของรถ Harley Davidson นะครับครับมาดูต่อในรถนะครับอันนี้ก็เป็น เข็มวัดนะฮะ oil temperature นั่นเองนี่ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์กาน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มีตัวองศาเซลเซียสเป็นตัว C นะครับ วันนี้ก็จะบอกอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับเหตุผลที่จะต้องมีเกจวัดตัวนี้นะครับเวลาเราก่อนจะใช้งานนะครับเราก็ต้องวอร์มให้เขามีอุณหภูมิที่ขึ้นมาแถวๆประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมเหตุผลที่เราต้องวอร์มนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีค่าความหนืดของเขาอยู่นะครับ ถ้าเราสตาร์ทรถแล้วเราออกเลย แล้วบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่ขับออกธรรมดานะครับซิ่งออกเลยเนี่ย น้ำมันมันยังไม่ได้อยู่ในอุณหภูมิที่พร้อมใช้งานนะครับเครื่องยนต์นะครับยังไม่ถึง อุณหภูมินะครับน้ำมันก็ข้นหนืดนะครับการที่จะไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เนี่ย มันก็จะช้าไม่ทันท่วงทีนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องวอร์มให้น้ำมันมีอุณหภูมินะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับน้ำมันเครื่องมันถึงจะมีความใสสามารถที่จะหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้อย่างทันท่วงทีนะครับก็จะลดความสึกหรอลงนะครับเหมือนเราเพิ่งตื่นแล้วเราอยู่ๆให้เราวิ่งเลยเราก็เราก็ไม่ได้ใช่ไหมร่างกายเรายังไม่ได้ยืดยืดเส้นยืดสายเรายังไม่ได้วอร์มเลยใช่ไหมฮะจะสังเกตได้ว่าเวลารถรถแข่งรถอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะออกไป ไล่ล่าชัยชนะในสนามเห็นไหมฮะเขาจะต้องมีการติดเครื่องวอร์มนะครับวอร์มทั้งเครื่องนะครับวอร์มทั้งยางเห็นไหมฮะอยู่ใน pit เนี่ยเขาเอาผ้าห่มไฟฟ้าอบนะครับในรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับสำหรับรถ drag รถรถ รถยนต์เห็นไหมฮะเวลาก่อนที่เขาจะออกตัวเห็นไหมครับเขาจะทำการ burn ยางนะครับเพื่อให้ยางมีอุณหภูมินะครับแล้วมันจะเกาะถนนเวลาออกเนี่ยมันจะไม่ไถลนะครับ มันจะจับ แรงม้าสามารถที่จะถ่ายทอดลงพื้นได้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้อง วอร์มเครื่องทำไมถึงต้องให้อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องมันขึ้นนะครับ ให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมในการใช้งานนะครับ หลักการนี้ใช้กับทุกเครื่องยนต์นะครับ เครื่องจักรก็เหมือนกัน รถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ เราใช้รถแล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลเขานะครับ แล้วเขาก็จะพาเราไปทุกๆที่ที่เราอยากจะไปนะครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ให้เขาเอ่อมีความสึกหรอเกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ